ร้านไอติม
เอาไอติมเหรอ
เหมือนน้องต้าเลยอ่ะ เอากินไอติมกัน นี่นั่งชิงช้าด้วยชิงช้าเป็นกล้วย
เอาไหนคะ
อันนี้สั่งไอติมนะเจลาโต้สตรอเบอรี่นะ
สตรอเบอรี่ ไหน คุณลุงเอาสตรอเบอรี่หนึ่งคนครับ
กินชานมด้วย โอ้โห มีกาน้ำชาอีกต่างหาก
ค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนั่งพักหน่อย โอ้ไม่นั่งออกไปกินลาดูเล่กัน
แฟแก้วหนึ่งค่ะ
เก้าอี้บาร์นะ อันนี้ร้านกาแฟ
แก้วเท่าไหร่คะ กาแฟแก้วละ20 บาทเหรอ
<laughs> นั่งนั่ง นั่ง เหนื่อยค่ะ ดูคาเฟ่กันนะ อ๋อ อันนี้ร้าน